ป้าปิ๊ก channel นะคะ วันนี้จะมาปล่อยพญาเต่านะคะ เข้าไปในบ้านค่ะ มาให้โชค เป็นให้โชคให้ลาภ ให้ความมั่งมีศรีสุข จะขออธิษฐานนะคะ
ตลอดปีตลอดไป
ปล่อยพญาเต่าครั้งนี้ ขอให้ท่านไปหากินในที่ปลอดภัยนะคะ นี่เป็นวังแล้ว ขอให้ท่านให้โชคให้ลาภป้าปิ๊ก ให้ความสุขความเจริญ อยู่เย็นเป็นสุขสนุกสบาย ทั้งครอบครัว ขอลาภก้อนใหญ่จักก้อน ให้มีโชคมีลาภก้อนใหญ่เด้อ อายุก็มั่นขวัญยืนทั้งครอบครัวนะเจ้าค่ะ สาธุ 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 ไป ไปเลยค่ะ